ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกหลงทาง เหนื่อยหรือหมดแรง คลิปนี้ไม่ได้มาให้กำลังใจลอยๆ แต่จะให้คำพูดที่ดึงคุณกลับมา เจ็ดคำพูดนี้ถูกใช้ในวันที่คนเก่งที่สุดยังเคยพัง ฟังให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่า ความมืดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น ที่คุณจะลุกขึ้นมาแข็งแรงกว่าเดิม คำพูดที่หนึ่ง คุณไม่ได้อ่อนแอคุณแค่เหนื่อย คำพูดนี้ไม่ได้พยายามปลอบ ไม่ได้พยายามสอน และไม่ได้พยายามบอกให้คุณเข้มแข็ง แต่มันเหมือนใครบางคนเดินเข้ามานั่งข้างๆ แล้วพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงที่เข้าใจจริงๆ เพราะในวันที่เราดิ่งที่สุด สิ่งที่ทำให้เจ็บไม่ใช่ปัญหา แต่คือความคิดว่าเราคงอ่อนแอเกินไป เราคงไม่เก่งพอ เราคงเป็นคนเดียวที่รับมือไม่ไหว ประโยคนี้เลยเหมือนดึงเอาน้ำหนักก้อนใหญ่ ออกจากอกของเรา โดยไม่ต้องพยายามแบกอะไรเพิ่มเลย หลายคนไม่ได้ล้มเพราะขาดความสามารถ แต่ล้มเพราะใช้พลังใจไปนานเกิน เหมือนคนที่เดินไกลมาก โดยไม่มีที่พัก พอขาเริ่มสั่นก็โทษตัวเองว่าไม่แข็งแรง ทั้งที่จริงแล้วเขาแค่เดินมานานมากเท่านั้น คำว่าคุณแค่เหนื่อย มันยอมรับความจริงของหัวใจ โดยไม่ตัดสิน ไม่บอกว่าคุณผิด ไม่บอกว่าคุณต้องดีขึ้นเดี๋ยวนี้ มันแค่บอกว่าสภาพที่คุณเป็นอยู่ มันสมเหตุสมผลแล้ว และนั่นแหละคือสิ่งที่คนที่กำลังจมต้องการ ไม่ใช่คำสอน ไม่ใช่คำเตือน แต่คือการได้รับอนุญาต ให้หยุดพัก โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ในวันที่มืดที่สุด เรามักจะสู้กับตัวเองมากกว่าสิ่งอื่น เราพยายามฝืน พยายามเข้มแข็ง พยายามไม่เป็นภาระ จนลืมไปว่าใจคนเราก็มีขีดจำกัด ประโยคนี้เลยไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือการคืนศักดิ์ศรีให้ความรู้สึกของเรา บอกเราว่า การเหนื่อยไม่ใช่ความล้มเหลว การอยากหยุดไม่ใช่ความขี้แพ้ บางทีเราร้องไห้ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเราอดทนมานานเกิน บางทีเราหมดไฟ ไม่ใช่เพราะไม่รักสิ่งที่ทำ แต่เพราะเราเผาใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว คำพูดนี้ไม่ได้สัญญาว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นทันที แต่มันสัญญาอย่างหนึ่ง ว่าคุณไม่ได้เสียหาย คุณไม่ได้พัง คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณแค่เป็นมนุษย์ที่ใช้ใจไปมาก และยังไม่ได้มีโอกาสวางมันลง และเมื่อคนคนหนึ่งหยุดโทษตัวเองได้ แม้เพียงนิดเดียว ความมืดก็จะไม่กลืนเขาได้ง่ายเหมือนเดิม เพราะความมืดไม่ได้ชนะเราด้วยปัญหา แต่มันชนะเราด้วยเสียงในหัว ที่บอกว่าเราไม่ดีพอ เราไม่ควรรู้สึกแบบนี้ เราอ่อนแอเกินไป แต่ทันทีที่มีใครสักคน หรือแม้แต่ตัวเราเอง พูดว่าคุณไม่ได้อ่อนแอคุณแค่เหนื่อย เสียงนั้นจะเบาลง ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราไม่ต้องสู้กับตัวเองแล้ว และบางครั้ง การรอดจากวันที่มืดที่สุด ไม่ต้องการแสงสว่างที่แรง แค่ต้องการความเข้าใจที่อ่อนโยน ถ้าวันนี้คุณยังไหว ขอให้รู้ว่าไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าคนอื่น แต่เพราะคุณพักได้บ้าง และถ้าวันนี้คุณไม่ไหว มันไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ มันแปลว่า คุณเป็นคนที่เหนื่อยมามาก และยังมีคุณค่า แม้ในวันที่อยากหยุดทุกอย่าง แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว สำหรับการอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง คำพูดที่สอง ช่วงเวลานี้จะไม่อยู่กับคุณตลอดไป ประโยคนี้ไม่ได้บอกให้คุณรีบลุก ไม่ได้เร่งให้คุณมองบวก และไม่ได้พยายามทำให้ความเจ็บปวดดูเล็กลง มันแค่กระซิบเบาๆข้างใจ ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่จบสักที ในช่วงที่มืดที่สุด ความทรมาน ไม่ได้มาจากความเจ็บเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความคิดว่า มันจะเป็นแบบนี้ไปตลอด เรากลัวว่าความรู้สึกนี้ จะกลายเป็นชีวิตทั้งชีวิต กลัวว่าความหนักจะไม่เบาลงอีกแล้ว ประโยคนี้เลยเหมือนเปิดช่องอากาศเล็กๆ ให้ใจได้หายใจ มันไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะดี แต่มันบอกว่า วันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราว เวลาที่เราจม เรามักรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ เหมือนเดินเข้าไปในอุโมงค์ที่ยาวมาก จนลืมไปว่าทุกอุโมงค์มีทางออก แม้ตอนที่ยังมองไม่เห็นแสงก็ตาม คำว่าจะไม่อยู่กับคุณตลอดไป ไม่ได้ปฏิเสธความเจ็บ แต่ยอมรับว่าความเจ็บเป็นของชั่วคราว เหมือนพายุที่แรงมาก แต่ไม่มีพายุไหนฝนตกตลอดชีวิต หลายคนไม่ลุกขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่อยากสู้ แต่เพราะคิดว่าต่อให้สู้ไปก็ไม่มีวันเปลี่ยน ประโยคนี้เลยไม่ใช่กำลังใจแบบสวยงาม แต่มันคืนความหวังขั้นต่ำที่สุด ความหวังที่บอกว่าการทนต่อไปวันนี้ ไม่ได้สูญเปล่า บางวันที่เราอ่อนแรง เราไม่ได้ต้องการคำตอบ เราแค่ต้องการใครสักคน ที่บอกว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอ มันไม่ใช่ตัวคุณทั้งหมด ช่วงเวลาหนึ่งไม่ใช่ตัวตนของคุณ ความเจ็บหนึ่งช่วง ไม่ใช่ชีวิตทั้งชีวิต แต่ตอนที่เราทุกข์ เรามักเอามันมานิยามตัวเอง และนั่นทำให้มันหนักยิ่งกว่าเดิม ประโยคนี้เลย เหมือนดึงเราออกจากการเหมารวม ออกจากความคิดว่าฉันคือความพังนี้ แล้ววางมันลงตรงหน้า บอกเราว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลังผ่าน ไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็น และเมื่อใจเริ่มแยกสองอย่างนี้ออกจากกัน ความมืดจะไม่กลืนเราได้หมด มันยังอยู่ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของเรา บางคนอยู่ต่อได้ ไม่ใช่เพราะเขามองเห็นอนาคตชัดเจน แต่เพราะเขาเชื่อว่าอนาคตยังมีพื้นที่ ให้สิ่งอื่นเกิดขึ้นได้ ช่วงเวลานี้จะผ่านไป ไม่ใช่เพราะคุณต้องเก่งขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณต้องเปลี่ยนตัวเอง แต่เพราะธรรมชาติของทุกอย่าง คือการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกก็เหมือนกัน มันมา มันอยู่ และมันไป แม้ตอนที่เรารู้สึกว่ามันฝังรากลึก มันก็ยังไม่เคยชนะเวลาได้จริงๆ ประโยคนี้ไม่ได้สัญญาว่าจะง่าย แต่มันสัญญาว่าจะไม่ตลอด และแค่นั้นก็เพียงพอ ให้ใครบางคนไม่ปล่อยมือ ในคืนที่ยาวมาก เราไม่ต้องการเช้าวันใหม่ทั้งวัน เราแค่ต้องการรู้ว่า คืนนี้ไม่ได้ยาวไปชั่วชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังเจ็บ ขอให้รู้ว่าความเจ็บนี้มีขอบเขต แม้คุณยังมองไม่เห็นมัน มันก็ยังมีอยู่ และถ้าวันนี้คุณยังอยู่ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็ก นั่นคือการผ่านอีกหนึ่งช่วงเวลา ที่วันหนึ่งจะกลายเป็นอดีต ช่วงเวลานี้จะไม่อยู่กับคุณตลอดไป แต่คุณกำลังอยู่กับมัน และนั่นเพียงพอแล้วสำหรับตอนนี้คำพูดที่สามคุณไม่จำเป็นต้องดีขึ้นวันนี้ แค่ไม่ยอมแพ้ก็พอ ประโยคนี้ไม่ได้ผลักคุณไปข้างหน้า ไม่ได้เร่งให้คุณลุก และไม่ได้ตั้งความหวังสูงเกินไป ในวันที่ใจแทบไม่เหลือแรง มันแค่วางเกณฑ์ที่มนุษย์คนหนึ่ง พอจะเอื้อมถึง ในวันที่แม้แต่การหายใจก็รู้สึกหนัก ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่แค่ความเจ็บ แต่คือแรงกดดันที่บอกว่า เราต้องดีขึ้นเดี๋ยวนี้ ต้องเข้มแข็ง ต้องคิดบวก ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ทั้งที่หัวใจยังแตกเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ตรงหน้า ประโยคนี้เลยเหมือนใครสักคน เอามือมาวางบนบ่า แล้วบอกว่าวันนี้ไม่ต้องชนะ ไม่ต้องก้าวหน้า ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ขอแค่ยังไม่ยอมวางมือจากชีวิต มันทำให้ความคาดหวังที่หนักอึ้ง กลายเป็นภาระที่เบาลงพอจะถือไหว จากการต้องดีขึ้น เหลือแค่การไม่ยอมแพ้ และการไม่ยอมแพ้ ในวันที่ใจแทบไม่เหลือแรง ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย หลายคนเข้าใจว่าการไปต่อ ต้องหมายถึงการเดินเร็ว การก้าวไกล การพัฒนาอย่างชัดเจน แต่ในวันที่มืด การไปต่ออาจหมายถึงแค่ ลุกขึ้นมานั่ง ตอบข้อความหนึ่งข้อความ หรือแค่ยังยอมตื่นมาเจอวันใหม่ ประโยคนี้ไม่ทำให้คุณรู้สึกผิด ถ้าวันนี้ยังเหมือนเดิม มันบอกคุณว่า การอยู่ต่อในสภาพนี้ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะบางวัน การไม่ถอยหลัง ก็คือความก้าวหน้า สิ่งที่ดึงคนออกจากความมืด ไม่ใช่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการลดระยะทาง ให้ใจเดินไหว เมื่อเราไม่ต้องชนะวันนี้ ใจจะหยุดต่อต้านตัวเอง หยุดด่าว่าตัวเองว่าไม่เอาไหน และความสงบเล็กๆตรงนั้น คือพื้นที่ที่ความหวังเริ่มงอกขึ้นมา ความมืดมักชนะเรา ไม่ใช่ด้วยพลัง แต่ด้วยความเหนื่อยสะสม และเสียงในหัวที่บอกว่า คุณไม่ดีพอ คุณช้าเกินไป คุณยังไม่ดีขึ้นเลย ประโยคนี้เลยเหมือน การปิดเสียงเหล่านั้นชั่วคราว บอกใจว่าวันนี้ยังไม่ต้องพิสูจน์อะไร แค่ยังอยู่ก็พอ มันคืนความเมตตาให้กับตัวเอง ในวันที่เราลืมไปว่า เราไม่จำเป็นต้องโหดกับใจตลอดเวลา บางคนรอดมาได้ ไม่ใช่เพราะเขาเข้มแข็งกว่า แต่เพราะเขาให้ตัวเองมีวันอ่อนแอ โดยไม่ตัดสิน การไม่ยอมแพ้ อาจไม่ได้ดูยิ่งใหญ่ แต่มันคือการเลือกชีวิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในวันที่ไม่มีใครเห็น และการเลือกแบบนั้น คือหลักฐานของทุกการฟื้นฟู แม้วันนี้จะยังไม่รู้สึก ประโยคนี้ไม่ได้สัญญาว่าพรุ่งนี้จะดี แต่มันให้สิทธิ์คุณ อยู่กับวันนี้ โดยไม่ต้องแบกความคาดหวังของวันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ดีขึ้น ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้คุณยังเจ็บ ก็ไม่ผิด แค่ยังไม่ยอมแพ้ แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับการพาตัวเอง ผ่านอีกหนึ่งวันที่ยากมาก และวันหนึ่ง โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว วันที่คุณแค่ไม่ยอมแพ้ จะกลายเป็นวันที่คุณเริ่มหายดี คำพูดที่สี่ คุณเคยผ่านเรื่องหนักกว่านี้มาได้แล้ว ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า ความเจ็บปัจจุบันเล็กน้อย ไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครหนักกว่าใคร และไม่ได้พยายามทำให้คุณ ต้องเข้มแข็งขึ้นทันที มันแค่พาคุณหันกลับไปมองตัวเอง ในมุมที่คุณลืมไปนาน ในวันที่มืดมน เรามักเห็นแค่ความเจ็บตรงหน้า มันใหญ่ มันใกล้ และมันดังมาก จนบังทุกอย่างที่เราเคยเป็น ประโยคนี้เลยเหมือนการเปิดไฟดวงเล็กๆ ไม่ใช่เพื่อไล่ความมืด แต่เพื่อให้เห็นว่า คุณไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แบบว่างเปล่า คุณยืนอยู่บนซากของวันที่เคยยากกว่านี้ วันที่คุณคิดว่าไปไม่รอด วันที่คุณร้องไห้จนแทบหายใจไม่ทัน วันที่คุณไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปต่อ แต่คุณยังอยู่ ไม่สมบูรณ์ ไม่หายดี แต่ยังอยู่ และความจริงข้อนี้ เป็นสิ่งที่ความมืดพยายามทำให้คุณลืม เวลาที่เราจม เราจะเชื่อว่าความเข้มแข็งเป็นของคนอื่น เป็นของอดีต ไม่ใช่ของเราในตอนนี้ แต่ประโยคนี้ไม่ได้พูดถึงความเข้มแข็งแบบยิ่งใหญ่ มันพูดถึงการอดทนเงียบๆ การฝืนอยู่ การไม่หายไป คุณไม่จำเป็นต้องจำรายละเอียดทั้งหมด แค่จำความจริงข้อเดียวก็พอ ว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเจอวันที่ดูเหมือนจบ แต่ชีวิตก็ยังไม่จบ ประโยคนี้เลยไม่กดดันให้คุณสู้ แต่มันยืมพลังจากอดีต มาวางไว้ข้างใจในปัจจุบัน มันบอกคุณว่า ถ้าครั้งนั้นคุณอยู่ได้ ครั้งนี้คุณอาจไม่ต้องเก่งกว่าเดิม แค่ใช้ความกล้าที่คุณเคยมี บางทีคุณอาจรู้สึกว่า ตอนนั้นคุณไม่ได้เก่ง แค่โชคดี แค่มีคนช่วย แค่เวลาพาไป และนั่นแหละ คือเหตุผลที่ประโยคนี้อบอุ่น เพราะมันไม่ได้บอกว่า คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง มันบอกว่า คุณเคยรับมือกับชีวิตในแบบของคุณ ไม่สมบูรณ์ แต่เพียงพอ ความมืดมักหลอกเรา ว่าครั้งนี้ต่างออกไป ครั้งนี้หนักเกิน ครั้งนี้ไม่มีทางผ่าน แต่ความจริงคือ ทุกครั้งที่คุณเคยคิดแบบนั้น คุณก็ยังผ่านมาได้ ไม่ใช่เพราะคุณรู้คำตอบ แต่เพราะคุณไม่หยุดอยู่กับคำถาม ประโยคนี้ไม่ได้ลบความกลัว แต่มันลดอำนาจของมัน จากความกลัวที่บอกว่าคุณไม่มีทางรอด กลายเป็นความกลัวที่พูดเบาลง เพราะมันเคยพูดผิดมาแล้ว และเมื่อใจเริ่มจำตัวเองได้ ความมืดจะไม่กลืนคุณได้ทั้งหมด คุณไม่ต้องรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง ไม่ต้องมั่นใจ ไม่ต้องกล้า แค่เชื่อในความจริงเล็กๆ ว่าคุณเคยยืนอยู่ตรงนี้มาก่อน และคุณยังอยู่ บางคนต้องการอนาคต เพื่อมีแรงไปต่อ แต่บางคนต้องการอดีต เพื่อเตือนใจว่าตัวเองไม่ได้ว่างเปล่า ถ้าวันนี้คุณยังหนัก ยังกลัว ยังไม่ไหว ไม่เป็นไร ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า คุณต้องผ่านอีกครั้งอย่างสวยงาม มันแค่บอกว่า คุณไม่ใช่คนที่ไม่เคยผ่านอะไรมาเลย และบางครั้ง การจำได้ว่าเราเคยรอด ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เรายังไม่ยอมจม คำพูดที่ห้า ความคิดตอนนี้ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ประโยคนี้ไม่ได้พยายามบอกว่าคุณคิดผิด ไม่ได้บอกว่า คุณมองโลกในแง่ร้าย และไม่ได้พยายามแย่งความรู้สึกของคุณไป มันแค่ค่อยๆแยกสิ่งหนึ่ง ออกจากอีกสิ่งหนึ่ง โดยไม่ทำให้ใจคุณรู้สึกถูกปฏิเสธ ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด สิ่งที่อันตรายไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือเสียงในหัว เสียงที่ดังมาก ใกล้มาก และพูดซ้ำๆจนเราเริ่มเชื่อว่า นี่แหละคือความจริงทั้งหมดของชีวิต ประโยคนี้เลยเหมือนการเปิดช่องว่างเล็กๆ ระหว่างคุณกับความคิดของคุณ ช่องว่างที่ไม่ใหญ่พอจะผลักอะไรออกไป แต่ใหญ่พอให้ใจไม่ถูกกลืน มันไม่ได้บอกให้คุณหยุดคิด เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ มันแค่บอกว่าสิ่งที่คุณกำลังคิด อาจเป็นแค่ภาพหนึ่งมุม ไม่ใช่ทั้งภาพ ในวันที่ใจเจ็บ ความคิดมักพูดแทนโลกทั้งใบ มันเหมารวม มันตัดสิน มันเขียนตอนจบให้เสร็จ ทั้งที่เรื่องยังไม่จบ และเมื่อเราเชื่อทุกอย่างที่คิด ความมืดจะไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึก แต่มันกลายเป็นความจริงที่ไม่มีทางหนี ประโยคนี้เลยไม่เถียงกับความคิด แต่มันลดสถานะของมัน จากคำตัดสินสุดท้าย เหลือแค่เสียงหนึ่งในหัว ทันทีที่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ความหวังก็ยังมีที่ยืน แม้จะยืนเล็กมากก็ตาม หลายคนไม่ได้จมเพราะชีวิตพัง แต่จมเพราะเชื่อว่ามันพังหมดแล้ว เชื่อว่าไม่มีอะไรดีเหลือ เชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า แต่ถ้าความคิดตอนนี้ไม่ใช่ทั้งหมด ก็แปลว่ายังมีบางอย่าง ที่คุณยังมองไม่เห็น และการไม่เห็น ไม่ได้แปลว่ามันไม่มี ประโยคนี้จึงไม่บังคับให้คุณคิดบวก มันแค่ขอให้คุณยังไม่ตัดสิน ขอให้เว้นที่ว่างเล็กๆ ให้ความจริงอื่นๆที่อาจยังมาไม่ถึง ความมืดมักชนะเรา ไม่ใช่เพราะมันถูก แต่เพราะมันพูดเสียงดัง และพูดคนเดียว ประโยคนี้เหมือนใครสักคน เข้ามานั่งข้างๆ แล้วพูดเบาๆว่า ลองอย่าเชื่อทุกอย่างที่เสียงนี้พูด ไม่ต้องเถียง ไม่ต้องสู้ แค่ยังไม่เซ็นชื่อรับรองให้มัน และนั่นเพียงพอแล้ว ให้ใจยังไม่ปิดประตูใส่ตัวเอง บางวัน การมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่การมีคำตอบ แต่คือการยังเปิดโอกาส ให้คำตอบอื่นมีที่ยืน ถ้าวันนี้ความคิดของคุณบอกว่า คุณไม่ไหว คุณล้มเหลว คุณไปต่อไม่ได้ ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่ามันผิด แต่มันบอกว่ามันอาจไม่ครบ และในความไม่ครบนี้เอง คือพื้นที่เล็กๆ ที่คุณยังอยู่ ความคิดตอนนี้เป็นแค่ตอนหนึ่งของเรื่อง ไม่ใช่ทั้งเล่ม และคุณยังไม่ได้อ่านถึงหน้าสุดท้าย คำพูดที่หก คุณยังมีค่า แม้ในวันที่คุณไม่เห็นค่าในตัวเอง ประโยคนี้ไม่ได้พยายามพิสูจน์อะไร ไม่ได้ยกเหตุผลมาเรียง ไม่ได้บอกว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่มันพูดกับส่วนที่เงียบที่สุดในใจ ส่วนที่กำลังตั้งคำถามว่า ถ้าฉันไม่รู้สึกว่ามีค่าแล้ว ฉันยังเหลืออะไรอยู่ ในวันที่มืดที่สุด เรามักไม่ได้เจ็บเพราะโลกไม่เห็นค่า แต่เจ็บเพราะเราเริ่มมองตัวเอง ผ่านสายตาที่โหดร้าย เรานับความผิดพลาดดังมาก แต่มองข้ามการพยายามเงียบๆ เราจำสิ่งที่ทำไม่ได้ แต่ลืมสิ่งที่เรายังฝืนทำอยู่ทุกวัน ประโยคนี้เลยไม่ได้พยายามเปลี่ยน ความรู้สึกของคุณ แต่มันแยกสองอย่างออกจากกันอย่างอ่อนโยน คุณค่า กับความรู้สึกว่ามีค่า สองอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน และในวันที่ใจอ่อนแรง เรามักเอามันมาทับกันจนแน่น จนคิดว่า ถ้าฉันไม่เห็นค่าในตัวเอง แปลว่าฉันไม่มีค่า แต่ความจริงคือ คุณค่าของคนหนึ่ง ไม่ได้หายไปตามอารมณ์ ไม่ได้ลดลงตามวันที่แย่ และไม่ได้ถูกยกเลิกเพราะความเหนื่อย ประโยคนี้เหมือนใครสักคน เข้ามานั่งข้างๆ ในวันที่คุณไม่อยากมองตัวเอง แล้วพูดว่า แม้ตอนนี้คุณจะมองไม่เห็น แต่มันยังอยู่ เหมือนดวงดาวในคืนที่เมฆหนามาก คุณไม่เห็น แต่ไม่ได้แปลว่ามันหายไป ในวันที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีประโยชน์ ไม่มีผลงาน ไม่มีอะไรให้ภูมิใจ ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าคุณคิดผิด แต่มันบอกว่าคุณกำลังมองจากมุมที่เจ็บ ความมืดมีวิธีทำงานของมัน มันจะบีบมุมมองให้แคบลง จนชีวิตทั้งชีวิต เหลือแค่สิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ แต่คุณค่าไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้น มันอยู่ในความพยายามที่ไม่มีใครเห็น อยู่ในการยังอยู่ต่อ อยู่ในการไม่หายไป ทั้งที่มีเหตุผลมากมายให้หยุด บางคนคิดว่าคุณค่าต้องถูกพิสูจน์ ต้องถูกรับรอง ต้องมีใครยอมรับ แต่ประโยคนี้ไม่ได้ขอหลักฐาน มันยืนยันบางอย่างให้คุณ ในวันที่คุณไม่มีแรงพิสูจน์อะไรเลย คุณยังมีค่า แม้วันที่คุณไม่เป็นที่ต้องการ แม้วันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ แม้วันที่คุณไม่เหมือนคนที่คุณเคยหวังจะเป็น เพราะคุณค่าไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่สมบูรณ์ แต่มันเป็นของพื้นฐานสำหรับการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ในวันที่คุณไม่เห็นค่าในตัวเอง คุณไม่ได้หายไป คุณแค่เหนื่อย คุณแค่เจ็บ คุณแค่หลงทางในใจของตัวเอง และในช่วงเวลาแบบนั้น การที่มีใครสักคน หรือแม้แต่ประโยคหนึ่ง ยืนยันว่า สิ่งดีๆในตัวยังไม่หาย มันคือเชือกเส้นบางๆ ที่กันไม่ให้คุณปล่อยมือ ประโยคนี้ไม่ได้สั่งให้คุณรักตัวเอง เพราะบางวันมันยากเกินไป มันแค่ขอให้คุณยังไม่ตัดสิน ขอให้คุณยังไม่ลงโทษตัวเอง จากความรู้สึกชั่วคราว ถ้าวันนี้คุณมองกระจกแล้วไม่รู้สึกอะไร ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเล็ก ว่างเปล่า และไร้ความหมาย ขอให้รู้ว่า ความรู้สึกนั้นไม่ได้มีอำนาจเปลี่ยนความจริงทั้งหมด คุณอาจไม่เห็นค่าในตัวเองตอนนี้ แต่คุณยังมีค่า เหมือนเดิม โดยไม่ต้องเพิ่ม โดยไม่ต้องพิสูจน์ โดยไม่ต้องรอให้ดีขึ้น และบางครั้ง การรู้ว่าคุณยังมีค่า แม้ในวันที่คุณไม่รู้สึกแบบนั้น ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้คุณ ยังอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง คำพูดที่เจ็ด ถ้าวันนี้ไหวแค่ก้าวเดียว ก็พอแล้ว ประโยคนี้ไม่ได้บอกให้คุณไปให้ไกล ไม่ได้บอกให้คุณชนะ และไม่ได้บอกว่า คุณต้องกลับมาเป็นคนเก่งเหมือนเดิม มันแค่ลดระยะทางของชีวิต ให้พอดีกับหัวใจในวันที่อ่อนแรงที่สุด ในวันที่มืดมน สิ่งที่ทำให้เราหนักไม่ใช่แค่ความเจ็บ แต่คือภาพของทางที่ยาวเกิน เรามองไปข้างหน้าแล้วเห็นแต่ความคาดหวัง เห็นสิ่งที่ยังต้องทำ เห็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ยังไปไม่ถึง จนรู้สึกว่า ถ้าทำได้แค่นี้ก็ไม่ควรทำเลย ประโยคนี้เลยเหมือนใครสักคน เอามือมาบังตาเราเบาๆ ไม่ให้เรามองไกลเกินกำลัง แล้วบอกว่า วันนี้ไม่ต้องถึงปลายทาง แค่ขยับออกจากจุดเดิมนิดเดียวก็พอ เพราะในวันที่ใจแทบไม่เหลือแรง คำว่าทั้งหมด คือศัตรู แต่คำว่าก้าวเดียว คือสิ่งที่ยังพอจับต้องได้ มันทำให้ชีวิต จากที่ดูหนักทั้งก้อน กลายเป็นแค่การยกเท้าขึ้นหนึ่งครั้ง และวางมันลง อย่างที่คุณยังพอทำได้ หลายคนหยุดเดิน ไม่ใช่เพราะไม่อยากไปต่อ แต่เพราะคิดว่า ถ้าไปไม่ได้ดี ก็ไม่ควรไปเลย ประโยคนี้เลยไม่สั่งให้คุณเร่ง มันให้สิทธิ์คุณ ช้าเหนื่อย ไม่สมบูรณ์ แต่ยังเคลื่อนไหว ก้าวเดียว อาจดูเล็ก อาจไม่มีใครเห็น อาจไม่เปลี่ยนชีวิตทันที แต่ในวันที่มืด ก้าวเดียว คือการไม่ยอมให้ความมืดตรึงคุณไว้ที่เดิม และบางครั้ง การไม่หยุดสำคัญกว่าการไปเร็ว ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า พรุ่งนี้คุณต้องดีกว่า มันแค่บอกว่า วันนี้ยังไม่ต้องแพ้ มันปลดคุณออกจากการแข่งขัน ปลดคุณออกจากการเปรียบเทียบ ปลดคุณออกจากเสียงที่บอกว่า คนอื่นไปไกลแค่ไหนแล้ว แล้วพาคุณกลับมาอยู่กับร่างกาย กับลมหายใจ กับแรงเท่าที่เหลืออยู่ ความมืดมักทำให้เราคิดว่า ถ้าไม่ก้าวใหญ่ ก็ไม่มีค่า แต่ประโยคนี้บอกว่า การขยับเล็กๆ ในวันที่ยาก มีความหมายมากกว่าที่คุณคิด เพราะก้าวเดียวในวันที่แทบไม่ไหว ต้องใช้ความกล้ามาก กล้ามากพอ ที่จะไม่ยอมให้วันนั้น เป็นวันที่คุณหายไป บางวัน ก้าวเดียวอาจหมายถึง การลุกจากเตียง การอาบน้ำ การกินอะไรสักอย่าง หรือแค่การยอมรับว่า วันนี้ยังอยู่ และนั่นไม่ใช่เรื่องเล็ก ประโยคนี้ไม่สวยงาม ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริง และความจริงแบบนี้ คือสิ่งที่คนในความมืดต้องการ มันไม่หลอกให้คุณเชื่อว่า ทุกอย่างจะดี แต่มันทำให้คุณเชื่อว่า วันนี้ยังพอไปต่อได้ และถ้าวันนี้คุณทำได้แค่ก้าวเดียว พรุ่งนี้อาจยังแค่ก้าวเดียว หรืออาจหยุดพัก และก็ไม่เป็นไร เพราะชีวิตไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากการไม่ยอมปล่อยมือจากตัวเอง ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ ยังขยับ ยังไม่ยอมแพ้ แม้เพียงก้าวเดียว นั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ นั่นคือความกล้า ในรูปแบบที่เงียบที่สุด และบางครั้ง ก้าวเดียว ก็เพียงพอแล้ว ที่จะพาคุณ ออกจากจุดที่มืด มากกว่าที่คุณคิด ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นทางเดิน แปลว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ เจ็ดคำพูดนี้ ไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเอง เมื่อคุณคิดใหม่ พลังจะกลับมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว เก็บคำพูดเหล่านี้ ไว้ใช้ในวันที่ใจอ่อนแรงที่สุด แล้วคุณจะรู้ว่า คุณแข็งแรงกว่าที่คุณคิดเสมอ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ